ล่าสุดนั้น รัฐบาลญี่ปุ่นก็เตรียมที่จะเสนองบประมาณส่วนแรกนะคะเพื่อที่จะใช้ฟื้นฟูในส่วนของผู้ที่ประสบ แผ่นดินไหวนะคะแล้วก็คลื่นยักษ์สึนามิเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ คณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีนาโอโตะคังนะคะเตรียมนำเสนองบประมาณเพิ่มเติม 4 ล้านล้านเยน หรือประมาณ 1.47 ล้านล้านบาทนะคะเพื่อที่จะใช้ในการฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยพิบัติ แล้วก็คลื่นยักษ์สึนามิเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาต่อรัฐสภาในวันที่ 28 เมษายนนี้นะคะเพื่อให้ผ่านความเห็นชอบภายในวันที่ 2 พฤษภาคม โดยคาดว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งครองเสียงข้างมากในวุฒิสภาพร้อมกันนี้ ขณะที่ในส่วนของบริษัทเทปโก้นั้นก็ได้เปิดเผยปริมาณสารกัมมันตรังสีที่รั่วไหลลงสู่ทะเลนะคะจากเตาปฏิกรณ์ที่เสียหายของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิในช่วง 6 วัน นับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ 4,700 เทราเบคคอเรลนะคะสูงกว่าค่าความปลอดภัยที่ทางโรงไฟฟ้าอนุญาตให้มีการปล่อยลงสู่ทะเลได้ในระยะเวลา 1 ปีถึง 20,000 เท่าทีเดียวค่ะ ซึ่งก็คาดว่าจะมีน้ำปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีนั้นรั่วไหลลงสู่ทะเลแล้วกว่า 520 ตัน ซึ่งก็สูงกว่าปริมาณน้ำปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีที่รั่วไหลจากนิวเคลียร์นะคะที่โรงไฟฟ้าทรีไมล์ในไอร์แลนด์สหรัฐนะคะเมื่อปี 2522 ถึง 10,000 เท่าด้วยกันค่ะ
ค่ะก็อย่างไรก็ตามเนี่ยทางเทปโก้นี่นะคะเขาก็ยังคงเดินหน้าสูบน้ำปนเปื้อนออกจากบริเวณอาคารกังหันของเตาปฏิกรณ์หมายเลข2ซึ่งขณะนี้จนถึงตอนนี้นี่นะคะเขาก็สามารถระบายน้ำออกไปยังโรงงานบำบัดล่าได้แล้วประมาณ 450 ตัน หลังจากเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันอังคารทำให้น้ำลดระดับลงไป 3 เซนติเมตรนะคะด้าน WIN Gallup International ในสวิตเซอร์แลนด์ก็สุ่มสำรวจทางโทรศัพท์แล้วก็สัมภาษณ์ประชาชนกว่า 34,000 คนในประเทศแล้วก็ประเทศต่างๆ อีก 47 แห่งด้วยกัน ภายหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นจนทำให้เกิดวิกฤตนิวเคลียร์นี่นะคะ ก็มีคำถามเกี่ยวกับทัศนะที่มีต่อพลังงานนิวเคลียร์ก่อนเกิดภัยพิบัติ ก็พบว่าร้อยละ 57 นี่เขาสนับสนุนนะคะ แล้วก็อีกร้อยละ 32 นี่ก็คัดค้านแต่ไปสอบถามว่าหลังเกิดเหตุวิกฤตนิวเคลียร์ญี่ปุ่นแล้วมีความเห็นยังไง ปรากฏว่ามีผู้สนับสนุนร้อยละ 49 ซึ่งก็ลดลงไป 8 จุด ส่วนตัวเลขผู้ต่อต้านก็เพิ่มเป็นร้อยละ 43 โดยเฉพาะที่แคนาดา เนเธอร์แลนด์ โรมาเนีย ซึ่งมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ก็พบว่าตรงนี้ก็มีผู้คัดค้านจำนวนมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็หลายคนก็คงจะรู้สึกเริ่มหวาดผวากับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แล้วนะคะ ความเจริญที่มนุษย์สร้างมาแต่ไม่สามารถควบคุมมันได้นะคะ
ค่ะ